พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. 2540 เป็นอีกวิชาหนึ่งที่น่าสนใจที่มีการออกข้อสอบในส่วนของชำนาญการพิเศษก็ดีหรือปลัดอำเภอก็ดีอยู่อย่างต่อเนื่อง พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. 2540 นั้นมีจุดหลักๆสำคัญอยู่ไม่กี่อย่างครับ อยากที่แนะนำให้ท่านไปดูในส่วนของคำว่าข้อมูลข่าวสารกับข้อมูลข่าวสารของราชการนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร นอกจากนั้นครับให้ไปดูในส่วนของหมวดการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารประกอบด้วยมาตรา 7 มาตรา 9 มาตรา 11 มาตรา 14 และมาตรา 15 มาตรา 7 ก็คือข้อมูลข่าวสารที่หน่วยงานของรัฐจะต้องจัดพิมพ์ลงในราชกิจจานุเบกษา ประกอบด้วยอะไรบ้างเช่น โครงสร้าง อำนาจหน้าที่ สถานที่ติดต่อ กฎ มติครม.คำสั่ง ข้อบังคับ ที่มีผลเป็นการทั่วไปต่อเอกชนที่เกี่ยวข้อง กฎหมายบอกว่ากฎข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ ถ้ายังไม่ได้จัดพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาแล้ว จะนำมาใช้บังคับในส่วนที่ไม่เป็นคุณแก่ผู้ใดผู้หนึ่งไม่ได้ เว้นแต่ผู้นั้นจะรู้ถึงข้อมูลข่าวสารนั้นเป็นความจริงมาก่อนหน้านั้นแล้วเป็นเวลาพอสมควรนะครับ นอกจากนั้นให้ไปดูในส่วนของมาตรา 9 มาตรา 9 ก็คือข้อมูลข่าวสารที่หน่วยงานของรัฐจะต้องรวมไว้ให้ประชาชนเข้าดูได้โดยที่ไม่ต้องขอ มาตรา 11 เป็นมาตราที่กำหนดให้ผู้ขอจะเป็นใครก็ได้ จะขอเรื่องอะไรก็ได้ จะขอข้อมูลจากหน่วยงานไหนก็ได้นะ ขอข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐนะ ซึ่งหน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ที่จะต้องให้ข้อมูลข่าวสารนั้นเป็นเวลาพอสมควรนะครับ การปฏิเสธของหน่วยงานของรัฐได้ก็อาจจะเป็นไปในส่วนของเรื่องของการขอมากและขอบ่อยก็สามารถปฏิเสธได้นะครับ แต่การขอข้อมูลจากผู้ขอหน่วยงานของรัฐ ก็จะต้องคำนึงถึงมาตรา 14 และมาตรา 15 ด้วย มาตรา 14 คือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะ การเปิดเผยข้อมูลข่าวสารในส่วนนี้ก็เปิดเผยได้แต่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับ ข้อมูลข่าวสารอีกอันหนึ่งที่การขอข้อมูลจากผู้ขอนะครับ ก็คือข้อมูลข่าวสารตามมาตรา 15 มาตรา 15 คือข้อมูลข่าวสารที่อาจมีคำสั่งไม่ให้เปิดเผย เช่นข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคง ข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลทางการแพทย์เป็นต้นครับ นอกจากนั้นอยากให้ท่านไปดูในส่วนของเรื่องของการร้องเรียนและการอุทธรณ์ ร้องเรียนคือร้องเรียนเรื่องอะไร ยื่นต่อใคร อุทธรณ์คืออุทธรณ์เรื่องอะไร กรณีไหนยื่นต่อใครนะ และก็อยากให้ไปดูเรื่ององค์ประกอบ ของคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการประกอบด้วยใครบ้าง และก็คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนั้นองค์ประกอบมีใครบ้าง และก็มีจำนวนมีกี่คณะ รายละเอียดคร่าวๆตามที่ผมกล่าวมาก็มีไม่มากไปกว่านี้ครับ ในคลิปหน้าถ้ามีโอกาส ผมจะได้จะทำรายละเอียดเพื่อนำเสนอให้ท่านทราบอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ